การทำนายดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีสิงห์ เดือนเมษายนต่อไปนี้ อาจจะไม่ตรงกับดวงชะตาของบางท่านบางคน เพราะพื้นดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่าน สูงต่ำดีร้ายแตกต่างกันไป แต่พอเป็นแนวทางในการปฏิบัติและการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เมื่ออาทิตย์เป็นมหาอุด ความยิ่งใหญ่ความสำเร็จ กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เรามาดูกันนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์ เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ ก่อนหน้านี้อยู่ในภพมรณะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ติดติดขัดขัด ไปหมดทุกอย่าง และไม่สำเร็จสักอย่างทั้งเรื่องการเงินการงานและการเรียน แต่พอดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีไปสู่ภพสุภะ และยังได้ตำแหน่งมหาอุด อีกในวันที่ 14 เมษายน และยังมีดาวพระพุธ ย้ายราศีมารออยู่ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายน ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นกระดุมพระ ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธ จะเป็นคู่ ที่จะส่งเสริมด้านการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ การติดต่อ และเกี่ยวกับวิชาการต่างๆ จะเก่งที่สุดในด้านนี้ และมาอยู่ในเรือนสุภะคือตำแหน่งหน้าที่การงาน และดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ย้ายราศี เข้าภพสหัชชะ และไปร่วมกับดาวพระอาทิตย์ เป็นคู่สมพล คือท่านจะมีพลัง ในการที่จะ เริ่มทำงาน มีพลังในการส่งเสริม ด้านการเงินการงาน และดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำ กลุ่มดาวทั้งหมด เป็นดาวศุภเคราะห์ในด้านที่ดี และย้ายราศีเข้ามาสู่ภพที่ดีต่อดวงชะตาของท่าน ชาวลัคนาราศีสิงห์ และดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จ และคุณงามความดี ย้ายราศีเข้ามาทับลัคนาของท่าน เรามาดูเรื่องการงานกันก่อนนะคะ ตอนนี้ดาวพระอังคาร ทับราศีอยู่กับดาวพระราหูซึ่งเป็นคู่ธาตุลม คือช่วงนี้ท่านจะมีอารมณ์ปรวนแปรหงุดหงิดง่ายในตัวของท่านเอง และในการทำงาน ของท่าน และจะมีพลังในการแข่งขันชิงดีชิงเด่นมากเป็นพิเศษ เมื่อดาวพฤหัสบดีมาเล็ง ทับตัวท่านเองและเล็งดาวพระราหู ทำให้ดาวพระราหูมีพลังมากขึ้น คือให้ท่านระวังการประทะคารม หรือจะมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น กับเพื่อนร่วมงานของท่านหรือรอบตัวของท่านเอง ให้ท่านใจเย็นๆระงับอารมณ์ให้อยู่ให้นิ่งๆไว้เป็นดีที่สุด และดาวทุกดวงจะย้ายเข้ามารวมกันในตำแหน่งที่ดีต่อดวงชะตาของท่าน ฉะนั้น ในช่วง กลางเดือนเมษา เป็นต้นไปท่านจะมีโอกาสได้เริ่มต้น ใหม่ๆในการทำงานได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆหรือมีแนวความคิดใหม่ๆเกิดช่องทางใหม่ๆในกิจการงานของท่าน ต่อจากนี้ไปมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง แต่หลังจากวันที่ 29 เมษายน เป็นต้นไป ให้ท่านระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาทางการเงินต่างๆจะมีปัญหาเกิดขึ้นหรือจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นหนี้ได้ เป็นหนี้สินหรือได้ มีการกู้เงินเกิดขึ้น ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินนะคะ ดาวพระพุธ ย้ายราศีเข้ามาตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนเข้าสู่เรือนสุภะร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำ จะส่งผลดีคือทางด้านการเงินจะอุดมสมบูรณ์ และร่วมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นมหาอุด งานที่ดีเด่นมากๆคืองานเกี่ยวกับการใช้คำพูดหรือเอกสารเช่นการสื่อสารการเจรจาการประชาสัมพันธ์งานด้านวิชาการต่างๆการติดต่อเจรจาในธุรกิจต่างๆ งานต่างประเทศ งานออนไลน์ไฮเทคต่างๆนักการขายนักการตลาดต่างๆ และการเรียนรู้การศึกษา พอถึงวันที่ 29 เมษายนดาวพระพุธจะย้ายไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันให้ท่านระวัง อย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือผิดทำนองคองธรรม หรือ อย่าทำอะไรเสี่ยงๆ เพราะอาจจะมีผลร้ายเกิดขึ้นตามมาหรือเกิดความผิดพลาดตามมาก็ได้ และให้ระวัง เกี่ยวกับการเซ็นเช็คสั่งจ่ายหรือการเซ็นสัญญาเอกสารต่างๆให้ท่านรอบคอบถี่ถ้วนให้มากๆต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพกันนะคะเมื่อดาวพระอังคารอยู่ร่วมกับดาวพระราหูให้ระวังจะมีการเลือดตกยางออก จะเกิดแผลแตกตั้งแต่เล็กๆไปจนถึงการผ่าตัดใหญ่ๆได้ และดาวมฤตยูมาร่วมกับพระอาทิตย์ ให้ระวังเกี่ยวกับระบบประสาท ระบบสายตา ระบบสมอง ระบบเลือด และมีพระพุธกับพระศุกร์อยู่ร่วมกัน คือให้ระวังระบบภายในของร่างกาย ระบบช่องท้อง ระบบช่องปาก และให้ระวังคำพูดของท่านด้วย และให้ระวังสุขภาพ คู่ครองของท่านอาจจะเจ็บป่วยในช่วงเวลานี้ และให้ระวังสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านด้วย อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือบางท่านอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน หรือมีปัญหากับเจ้านาย เพราะช่วงนี้ท่านมีความมั่นใจมาก มีความมั่นใจสูงเกินไป ก็ให้คอยระวังตัวเองไว้ให้ดี ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักนะคะ ความรักจะราบรื่นไปในทางที่ดี ท่านจะมีหุ้นส่วนที่ดี มีบุตรบริวารที่ดี มีมิตรสหายที่ดี หรือคนโสดอาจจะได้พบเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตก็ได้ สีที่เป็นมงคลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์คือ สีแดง สีฟ้า สีเขียว สีชมพู หรือสีที่เป็นเหลือบวับวับแวมแวม เลขที่เป็นมงคลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์คือเลข1เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8นะคะ ก็จบการทำนายเพียงแค่นี้นะคะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเรา ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จด้านการเงินการงานความรักและครอบครัวด้วยเทอญ สาธุ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ